ผมรัก Shark ท็อปนะ แต่ว่า คือดีลนี้ผมคงปล่อยไม่ได้ นะฮะ
วันนี้เราต้องวัดดวงกันอีกสักรอบหนึ่ง
จริงๆผมก็ชอบนะ
ผมขอใช้เลยได้ไหม
อะไร
โลกของธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยครับมันมีภัยคุกคามทางไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรั่วไหล การติด ransomware การโดนแฮ็กสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญขององค์กรต่างๆนะครับแพลตฟอร์มผมเนี่ยจะมาช่วยนะเติมเต็มตรงนี้และสามารถที่จะให้ความรู้กับคน IT หรือองค์กรได้ ในปัจจุบันเนี่ยบริษัทโซซีเคียวนะครับในปี 65 เนี่ยเรามียอดขายอยู่ที่ 47 ล้านนะครับผมขอ ยื่นข้อเสนอให้กับทาง Shark นะครับ กับเงินลงทุน 30 ล้านบาท แลกกับหุ้น 15%
ตอนนี้ทีมงานมีกี่คนครับ
ตอนนี้ 40 คนครับ
ประสบการณ์ทำงานใน Cyber Security นี่โดยเฉลี่ยทั้งหมดกี่ปีครับ
ของผมเองเนี่ย 13 ปี นะครับแล้วก็ของทีมงานส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 ปีถึง 8 ปี
แล้วถ้างั้นลูกค้าส่วนใหญ่เป็นธุรกิจประเภทไหนคะ
เป็นธุรกิจธนาคารสถาบันการเงิน นะครับแล้วก็เป็น Finance นะครับแล้วก็เป็น Enterprise
ต้องขอชมว่า คุณเป็นเหมือน Hidden Gem หายากมาก ๆ บริษัทในไทย แล้วอีกหน่อยสิ่งที่จะใหญ่กว่า FinTech ใหญ่กว่าทุกอย่างในอนาคตคือ Cyber Security ผมขอ offer ครับ ปีแล้ว 47 ล้าน ปีนี้ 68 ล้าน ปีหน้า 100 ล้าน แปลว่าโตโดยเฉลี่ยใน 20-30% 30 ล้านแลกกับหุ้น 15%มูลค่าบริษัทอยู่ที่ 200 ล้าน PE อยู่ที่ประมาณ 10 เท่า แต่โต 30%ถือว่าไม่แพง นะครับ offer ครั้งนี้ผมขอให้ 30 ล้าน แต่ขอ 30%
ผมรัก Shark ท็อปนะ แต่ว่า คือดีลนี้ผมคงปล่อยไม่ได้ นะฮะก็ผมอยาก offer นะครับผมนะฮะ30 ล้านบาทเช่นเดียวกัน 25%
คิดว่าน่าจะช่วยได้ครับ ก็มีลูกค้าที่เป็น 2C หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ offer 30 ล้าน 25%เหมือนกันครับผม
Cyber Security มันเป็นอะไรที่แบบ มันแล้วเรามี Venture Cap ด้วย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ตรงกับสิ่งที่ ทำอยู่นะครับ แล้วก็เราก็ลงทุนในหลาย ๆ รูปแบบเหมือนกัน ก็อยากจะ offer เหมือนกันครับที่ 30 ล้าน 20% ครับ
คือผมตั้งใจมาจากบ้านแล้ว สำหรับผมคือดีลเนี้ย จบที่ 20%
โอ้
ผมก็คงต้องลดครับใช่ไหมก็30 ล้าน 20% นะครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้ผมก็ยอมไม่ได้จริงๆครับ ผมขอ offer เดียวกัน 30 ล้านนะครับแลกกับหุ้น 20%
ผมยังเสนอ 30 ล้าน 25% เหมือนเดิม ผมบอกเลยว่าง่ายมากที่หาลูกค้าให้คุณ 32 ล้าน ทันที และมันไม่ใช่แค่ 32 ล้าน ผมอยากบอกคุณว่าผมช่วยคุณหาลูกค้าได้มากกว่านั้นมหาศาล แค่มีผมเป็น reference
สวัสดี Shark ทุกท่านค่ะ ชื่อนิภาพัฒน์ใจโสนะคะ เป็นผู้ประกอบการผลิตเครื่องดื่ม เพื่อสุขภาพนมถั่วแระญี่ปุ่นในแบรนด์อนาตานิค่ะ ถั่วแระญี่ปุ่นเป็นพืชโปรตีนสีเขียวค่ะ ที่คนญี่ปุ่นยกให้เป็นอาหาร superfood ค่ะ อนาตานิเห็นประโยชน์ดังกล่าวก็เลยนำมาแปรรูปเป็นน้ำนมถั่วแระญี่ปุ่นแบบพาสเจอไรส์ค่ะ ปี 62 มียอดขายสูงสุดอยู่ที่ 1.8 ล้านบาท กำไรอยู่ที่ 40% ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจากกรุงเทพค่ะ ปัจจุบันนี้ได้วางส่งออกที่ประเทศลาวผ่านลิมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตที่เชียงใหม่ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวน Shark นะคะ ร่วมเป็น partner ลงทุนในวงเงิน 1 ล้านบาท กับหุ้นส่วน 20% ค่ะ
เงินลงทุน 1 ล้านบาท 20%นี้เพื่อเอาไปทำพวกอุปกรณ์ในการผลิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ขวดเนี่ยถ้าได้ไป1 ล้านเนี่ยจะเป็นกี่ขวดครับ
มันจะเพิ่มอีก 10 เท่าค่ะ Shark ถ้าหม้อต้มที่ 300 ลิตรค่ะ
เป็นแสนขวด
ใช่ค่ะ
ว้าว แล้วถ้าพอสเกลไปเป็นแสนขวดต่อเดือนเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่อะครับ
ก็เพิ่มอีก 10 เท่าค่ะ Shark
ก็จะเป็นกำไร 5 ล้านเลยนะ
ถ้าขายได้เยอะขึ้นค่ะ Shark
น่าจะหมดมั้งผมขอใช้เลยได้ไหม
อะไรวะ
Golden Ticket ตามนั้นเลยครับ1 ล้านบาท 20%
ใจเย็นยังไม่มีใครแย่งเลย
เดี๋ยวไม่ขออนุญาตชักเต้นะแบบชอบมากเลยอ่ะ กลัวจะเอาเข้ากรุ๊ปเขาก่อนผมใช้ก่อนเลย
โอ้ยไม่ได้ใช้ด้วยนี่ Shark ต้นต้องแบบแย่งกันแล้วล่ะ
เราเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้านครับ เราใช้วิธีการรวบรวมออเดอร์ แล้วก็ต่อรองราคาโรงงานเป็นรายปี ต้นทุนที่เราประหยัดได้ครับ เราคืนเป็นส่วนลดให้กับผู้รับเหมาทำให้ลูกค้าของเราซื้อของถูกลง มีกำไรเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เรายังมี organic traffic ที่เข้ามาในเว็บไซต์เราครับ ที่มีมูลค่าสูงถึง6.5 ล้านบาทต่อปี ข้อเสนอของเราคือ 5 ล้านบาทและกับหุ้น 5%
ยอดขายปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับ
101 ครับ
แล้วกำไรเท่าไหร่นะครับ
1% ครับ
ไอ้1%นี่คือบรรทัดสุดท้ายถูกไหม
บรรทัดสุดท้ายเลย
บรรทัดสุดท้ายคือ 1%
ใช่ครับ
ตอนนี้ขาดอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นตัวผมคนเดียว ซึ่งผมมองว่าถ้าผมมีคนเข้ามาช่วยได้คนเก่งๆเข้ามาเพิ่มมันสามารถไปได้อีกเยอะเลย
โดยส่วนตัวก็ชื่นชมครับ ก็เลยอยากจะขอเสนอนะครับ5 ล้านบาท 10% นะครับผม
ไม่รู้ยังไงเปิดมาซีซั่นนี้ก็คุณหมูเป็นก้างขวางคอหลายอันแล้วนะ <laughs> วันนี้เราต้องวัดดวงกันอีกสักรอบหนึ่ง ขอเสนอที่5ล้านบาทที่ 10% ค่ะ
shark เนยครับ
ก็จริงๆชื่นชมมากเลยนะคะว่าแบบไม่ย่อท้อเลยทำมาหลากหลายรูปแบบมากแล้วก็จริงๆก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นธุรกิจที่เหมาะ ขอ offer เหมือนกันที่5 ล้าน 10% ค่ะ
จริงๆผมก็ชอบนะ แต่ไม่ได้ชอบธุรกิจอ่ะจริงๆผมชอบตัว founder ด้วยความที่เขาทำอะไรแล้วมันผิดพลาดมันเหมือนผมอ่ะผมทำแล้วผิดพลาดตลอดเราก็คิดว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้หลายอย่างก็เลยคิดว่าอยากจะเสนอเหมือนกัน5 ล้านบาทแต่ว่าขอหุ้นที่ 15% ผมคิดว่าตัวเองสามารถจะทำให้มันไปได้ไกลกว่านั้นแล้วไอ้การที่เราจะทำให้ บริษัทเติบโตไปได้เนี่ยมันอยู่ที่คุณต้อง value แล้วว่า shark ท่านไหนเนี่ยจะช่วยให้คุณไปถึงสิ่งที่คุณฝันได้
ด้วยความที่มีข้อเสนอหลายคนนะครับแล้วก็ในรายการ Shark Tank Season 4เนี่ยซีซั่นนี้เรามี item ใหม่ครับเรียกว่า Golden Ticket
ถ้าอย่างนั้นก็ขอใช้สิทธิ์ Shark Golden Ticket นะคะ Golden Ticket
PEAKโปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับ 1 ในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน